สวัสดีครับวันนี้เราจะมาทำการเปลี่ยนแบตเตอรี่รถเก๋ง โตโยต้าโซโลนานะครับคันนี้เครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะครับแบตเตอรี่เสื่อมนะครับ สตาร์ทไม่ได้เลยนะครับพอเวลาเอาแบตเตอรี่ไปชาร์จเสร็จแล้ว สตาร์ทได้แป๊บเดียวนะครับแล้วก็สตาร์ทไม่ได้อีกเลยนะครับ ก่อนที่เราจะเปลี่ยนเนี่ยเราต้องมาตรวจ เช็คแบตเตอรี่นะครับว่าเสียจริงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราก็จะใช้เครื่องมือในการวัดนะครับวัดค่า CCA นะครับดูซิว่าแบตเตอรี่ลูกนี้มันใช้ได้จริงหรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ
เดี๋ยวเรามาดูแบตเตอรี่ลูกนี้นะครับ ตั้งแต่ปีหกสามนะครับ ตั้งแต่ปีหกสามมันสตาร์ทไม่ติดแล้วนะครับ ก็คือว่า มันไม่สามารถสตาร์ทได้นะครับ นี่มันมีไฟนะครับ มีไฟ ถ้าเกิดว่าใช้กับแสงสว่างเนี่ยได้นะครับ แต่ว่าความสามารถในการสตาร์ทมันไม่มีแล้วสตาร์ทไม่ได้เลย ชาร์จไฟเต็มแล้วมันก็ยังสตาร์ทไม่ได้ เดี๋ยวเรามาวัดค่า CCA กัน วัดค่า CCA นะครับ บวกไปที่บวกลบไปที่ลบนะครับ วัดค่า CCA อันนี้นี่มันจะน่าจะเหลืออยู่ประมาณสามร้อยนะครับ สามร้อย สามร้อยห้าสิบแล้วกัน แล้วก็กดตกลงนะครับ เดี๋ยวมาดูค่า CCA โอ้โห ค่า CCA ได้สิบห้าเอง ค่า CCA นี่น้อยกว่าของแบตเตอรี่มอเตอร์ไซค์นะครับ เล็กน้อยนิดเดียวนะครับ สิบห้า และปกติเนี่ย สำหรับรถ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี หรือว่ารถเก๋งเนี่ยมันต้องอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า CCA นะครับ ขึ้นไปนะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ขึ้นไปมันถึงจะสตาร์ทติดได้นะครับ อันนี้มันแค่ สิบห้า เองนะครับ อันนี้คือประสิทธิภาพของแบตเตอรี่เนี่ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ไม่มีเลยนะครับ อันนี้ไฟในหม้อนี่อยู่ที่ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ นี่ความต้านทานของแผ่นธาตุอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก มิลลิโอห์มนะครับ แบตเตอรี่นี่ไฟอยู่ที่ สิบสองจุดสองสาม โวลต์นะครับ แรงดันอยู่ที่ สิบสอง โวลต์กว่านะครับ แต่ว่า ค่า CCA เนี่ยมันน้อยมากนะครับ มันก็เลยสตาร์ทไม่ได้ อันนี้คือแบตเตอรี่เสียแล้วนะครับ ก็คือว่าใช้กับไฟไฟหลอดไฟได้อยู่นะครับ แต่ว่ามาสตาร์ทรถไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะเปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่ เอาของเก่าไป turn นะครับ เดี๋ยวเราก็จะได้มาลูกขนาดนี้แหละ แต่ว่ายี่ห้ออะไรไม่รู้ เดี๋ยวเราไปดูกัน เดี๋ยวเรามาวัดค่า CCA กันเหมือนเดิมนะครับ ค่า CCA แบตลูกใหม่ นะครับ แบตลูกใหม่มันจะได้เท่าไหร่นะครับ เอออันเก่าเนี่ยมันได้อยู่ที่ สิบเก้า เองนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราก็จะเอาลูกนี้มาวัดดู บวก อันนี้ขั้วบวกนะครับ ขั้วบวกขั้วลบ โอเค อ่ะ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆ อันนี้ก็อยู่ประมาณตั้งไว้หกร้อยแล้วกัน ผมไม่รู้ว่ามันเท่าไหร่นะครับตั้งไว้หกร้อย กดตกลง รอแป๊บหนึ่งครับ โอ้อันนี้ได้อยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบ นะครับ สี่ร้อยยี่สิบ ปกติเนี่ยมันต้อง ขั้นต่ำไม่น้อยกว่าหนึ่งร้อยเก้าสิบห้านะครับ ถ้าน้อยกว่าหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าเนี่ยมันจะสตาร์ทยากละอันนี้คือ สี่ร้อย ยี่สิบ นี่ถือว่าโอเคเยอะเลยทีเดียวนะครับ อันนี้คือประสิทธิภาพนะครับประสิทธิภาพแบตเตอรี่อยู่ที่ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้เป็นไฟในแบตเตอรี่อยู่ที่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ความต้านทานของแผ่นธาตุอยู่ที่ หกจุดหนึ่งหก มิลลิโอห์มนะครับอันนี้ยิ่งน้อยยิ่งดีนะครับ ถ้าเป็นแบตน้ำเนี่ยมันจะอยู่ประมาณนี้นะครับไม่เกินไม่เกินสิบกว่าถ้าเกินสิบกว่านี่คือว่า ความต้านทานเยอะ แรงดันไฟฟ้าอยู่ที่ สิบสองจุดห้าเจ็ด นะครับ ค่า CCA แบตเตอรี่ใหม่เลย สี่ร้อยยี่สิบ นะครับอันนี้สตาร์ทติดสบายแน่นอน นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาประกอบกันเลย วันนี้วันที่ วันนี้วันที่หนึ่งเนาะ วันนี้วันที่หนึ่งนะครับเพื่อนๆ วันนี้วันที่หนึ่ง ทับเจ็ดทับหกเจ็ด เอาไปกัน อันนี้ร้านเขารับประกันหนึ่งปีนะครับก็จะมีใบ มี แผ่นนี้แปะมาให้นะครับแล้วก็แปะคืนเข้าไป ที่จริงเขาตอกรหัสเออตอกวันที่แล้วนะครับตรงนี้แต่มองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่แล้วก็เขียนทับไปเลย เอาละ รับประกันหนึ่งปี แบตลูกขนาดนี้ก็ ราคามันอยู่ที่พัน พันแปดนะครับพันแปดร้อย ถ้าเรา turn แบตเนี่ยมันจะได้ ค่า turn แบตอยู่ที่สองร้อยนะครับก็จะเหลืออยู่ที่พันหก เพราะว่ามันเป็นแบตเตอรี่ลูกเล็กนะครับมันก็จะได้ค่า turn ไม่เยอะค่า turn ถ้าเป็นลูกใหญ่เนี่ยมันจะได้อยู่ห้าร้อย อันเนี้ยมันมันจะแถมเอ่อปลอกมาให้นะครับปลอก ขั้วแบตเตอรี่เราต้องใส่ปลอกด้วย ถ้าไม่ใส่เนี่ยมัน มันจะหลวมนะครับใส่ปลอกด้วยนะครับ ปลอกเข้าไป ตอนนี้ลงไปเบาๆไม่ต้องตอกแรงนะครับเดี๋ยวมันแตก ทีนี้เราก็ใส่ขั้วแบตเลยเลย เดี๋ยวเราใส่แล้วลองสตาร์ทดูนะครับ ขั้วแบตนี้ต้องใส่ให้แน่นนะครับถ้าไม่แน่นเนี่ยไฟมันจะ เดินทางได้ไม่สะดวกมันก็จะทำให้เราสตาร์ทยากสตาร์ทไม่ค่อยติด ใส่ให้แน่นนะครับ เอาละเดี๋ยวเรามาสตาร์ทกันเลย โอเคเครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับเครื่องนี้ สุดยอดเลยนะครับ ดับเครื่องก่อน สำหรับการเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับของรถเก๋งนะครับ เครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะครับอันนี้จะเป็นแบต GS นะครับขนาดเล็กนะครับอันนี้ก็อยู่ที่ หนึ่งพัน แปดร้อย นะครับก็ถ้า ถ้า turn แบตมันจะได้อยู่ หนึ่งพันหกร้อย นะครับ พันประมาณ หนึ่งพันหกร้อย สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับ แบตเตอรี่ที่ไฟอ่อนเนี่ยมันจะทำให้รถเราสตาร์ทไม่ติดแล้วก็ตรวจเช็คแบตเตอรี่ก่อนนะครับถ้าแบตเตอรี่ไม่ดีก็เปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่ได้เลยครับสวัสดีครับ